ร้านของท่าน
วันนี้วันที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
จบนี้ชมการแสดงลิเกนะครับ
หกสิบ วัดดอนตาล วัดดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับงานเอ่อขาวดำแม่ลูกชิ้นแม่ลูกชิ้นแม่ลูกชิ้น
ร้องบุญหนัก โสภา โอ ยิ่งนัก
น้องบูมมาริแก้มคร
นา โรั
บ
คิวใจ หญิงและชายมียศ เกิดมาให้คน ขอบคุณแรงใจที่ เดินทาง
ดูการแต่งตัวละโถทันละสมัย ไอ้พวกผู้ชายละมองจ้อง เอวยี่สิบหกละอกสามสิบห้าละแต่ไอ้ที่ยังว่าลืมว่า อะสิ่งที่อยู่ข้างในละแม่มันใหญ่ละถนัดยามเดินก็ขัดขัดของของ ผู้ชายเห็นหุ่นละต้องน้ำลายไหล ผู้ชายเห็นหุ่นต้องน้ำลายไหล บอกว่า เชฟใหญ่น่าลอง
ร้านของท่าน
ที่ แปด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
จบทางนี้ชมการแสดงลิเกนะครับ
หกสิบ หกสิบ
หอม หน่อย จะได้ ไหม
ร้องบุญหนัก โสภา โอ เสียงนาง ดังเสียงหญิงและชายมีโย ยังไงก็ ร่วมกันนะครับ ขอบคุณแรงใจที่ ร้องบุญหนัก โสภา โอ ยิ่งนัก
น้องบูมมาริแก้มคร
นา โรั
บ
คิวใจ หญิงและชายมียศ เกิดมาให้คน ขอบคุณแร ใจที่ เดินทาง
สามเอ็ดเห็นไหมล่ะ
นี่กังหันลมนิคมคำสร้อย
ชอบถ่ายรูปชอบเห็นวิวเยอะๆไม่เห็นวิวไม่ชอบ
ร่มเกล้า ยี่สิบเจ็ด
หน้าคนไม่เอา
มกราสองห้าหกเจ็ดมีรถท่องเที่ยวหนึ่งคัน มีรถท่องเที่ยวหนึ่งคัน
ขึ้นอันนี้แล้วสวยเนี่ยขึ้นนี้พี่เอส ฮะ ขึ้นนี้สวยเนี่ย สวยๆนั่น เออสวยหูสำนัก
เห็นเปล่า มา โอเค เมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ด รับประทานอาหารค่ำเอ้ยอาหารเที่ยงนี่ ที่ร้านต้องการริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรี ไปเที่ยวเมืองกาญ นั่งรถตู้ไปกัน